อ๋อเหรอ
ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ
ไหน
พาเพื่อนๆนะคะ มาผจญภัยนะคะ ที่นา
ทางนี้เหรอ
ของดิฉันเอง
หงอาแดนี้ไม่มีความหมาย
อันนี้สาวมุสลิมมาจากที่ไหนคะเนี่ย
ดิฉันไม่ได้สาวที่ริมดิฉันแสบหนังหน้ามาก
ชมพูมากเลยตอนนี้เนี่ย
เออ
อะไร โอ้สวยมากเลยวิวอ่ะแต่ร้อนมากเลยนะคะ เพราะเที่ยงเลยค่ะ
คนถ่ายอ่ะ
กลางหัวเลยค่ะ
คนถ่ายอ่ะรบกวนออกมากลางแดดหน่อย
บ่ายโมง
<laughs>
บ่ายโมง
ครึ่ง
อะไรก็กลางแดดเหมือนกันเนี่ย
อันนั้น อันนั้นมันใต้ต้นไม้ปะ
<laughs> คนเข้ามาอย่างรวดเร็ว
ไม่ใช่ เวลาพักผ่อนของมัน
เฮ้ยมะเขือ
มันนอน
อ่ามันหลบแดดมันหลบร้อน
อวบๆเลย
มันก็ร้อน
มันตกมันไม่ตายนะ
อืม แค่มาถือมะเขือนางก็สามารถที่จะถ่ายละ อัพ
อินสตาแกรม
แชร์ได้นะคะ
ตัว
อืม
ตัวต้องใหญ่ด้วย ตัวเหมือนกัน
อืมลมมาแล้วจ้ะ บรรยากาศอย่างดีค่ะ ท้องไร่ท้องนา
ปลาตะเพียน
<laughs> เสื้อน้ำเงินนะพ่อข้าพเจ้าเองค่ะ เตรียมการทุกอย่างติดไฟแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ปลากินหรือเปล่า <laughs> ข้าวเหนียวพร้อม เออ แจ่วพร้อม
อาจจะได้กินข้าวอย่างเดียว
<laughs> สรุป ไม่สรุปคือ
ข้าวเหนียวจิ้มแจ่ว
จีข้าวจีจิ้มแจ่ว
แต่ไม่มีปัญหา
<laughs>
พอมี
นี่บรรยากาศนะคะ
ย่างหมูมาด้วย
ชิวๆนะคะ
คอหมูย่าง
นี่ เวลาบั้นปลายชีวิตก็จะมาอยู่ที่นี่แหละนะคะ
ตัวใหญ่
อืม เศรษฐกิจพอเพียง
หนึ่งประมาณ
ข้าวมีแล้ว
ก็ดีนะ
มะละกอมีแล้ว เออ
สามารถ
ใบกะเพราก็มี
คือ บ้านปลายชีวิตเปรี้ยวเนี่ย
ค่ะ
ปลูกข้าวเนาะข้าวเจ้าข้าวเหนียวปลูกมะละกอ
อืม อืม
มะเขือมะเขือเทศ
อืม
กระเทียม
อืม
มะนาว
เอ๊ะมัน มัน มันวัตถุดิบเหมือนส้มตำไงไม่รู้วะ
เนาะ
ฉันจะกินแค่ส้มตำเหรอ
นี่มีบ่อแล้วด้วยนี่มีปลา นะ ปั้นไหซะหน่อย
โอ้
อ่ะโห
เดี๋ยวมาอยู่ด้วย
<laughs> ประเด็นก็จะมาอยู่ด้วยนั่นเอง
นี่ไม่ได้โจมตีนะ
เออ
ฝากด้วย
<laughs> เราคิดกันแล้วนะคะ ว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมีทริปมาอีกนะคะ
ค่ะเราขอท้า
ถ้าต้นไม้โตกว่านี้จริงๆนะ
ค่ะ
ว่า
พี่บอย
พี่บอย
เดี๋ยวอีก
หนูอยากเอาพี่มาปล่อยไว้แถวนี้สัก
สักห้าปี
<laughs>
วันหนึ่งหนูอยากรู้ว่าพี่จะอยู่ได้ไหม เออ คิดถึงคิดถึง
เออ คิดถึงทุกคนเลยนะคะ
เออ
เขาไม่น่ารีบจากเราไปเลยเนาะ
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรวะ
นางยังมีชีวิตอยู่
เดี๋ยวเขาพูดถึงใครอยู่เหรอ
โอ้ยบ้า
ยังไม่ตายพี่บอยพี่บอย
เออยังไม่ตาย
อ๋อเหรอ
เอ
เออ
ที่พูดถึงคุณยาย
อ
ไม่ใช่
โอ
<laughs> พูด้ถึงพี่บอยค่ะ
ยายบอยยายบอยแล้ว
ยายบอยค่ะ
ไปเหรอ
มิวเป็นไงบ้างคะ
โอ้พวกเราคุยกัน
อืมเรื่อง
เอ่
ก็เก้าอี้มัน
พวกเราคุยกันได้ dynamic ขนาดนี้
โยอยู่นะ ระวังนะ
น้ำหนักไม่เท่าอ๊อฟหรอกลูก
เดี๋ยวจำเบ้า เก้าอี้มันแตก
โอ้
ตอนนี้ปลาทุกตัวกำลังงงกับอาหารที่ลงไปนะครับ
กินอาหารกันดีมากเลย
เฮ้ย ขุมทรัพย์
เฮ้ย อันไหนวะ
เกงใน
อะไร
อ้าว
กกน
เป็น
กกนผู้ใด
นอกจากเป็นรั้วแล้วยังเป็นที่ตากกกน
ไม่แต่ผมว่าเป็นลิงที่พาสเจอร์ไรซ์อย่างดีนะ เพราะว่ามันเออ
กรอบอ่ะ
มันได้รับแสง
คริสปี้เลยอ่ะ
อุลตราไวโอเลตซูเปอร์โซนิก
เออ
เออ
เออเย็นดีเว้ย
เป็นไงคะบรรยากาศที่นี่
เฮ้ย มันโหละนี่หว่าใช่ป่าวะ
ดีไหมคะใช้ได้นะ
โหระพา
เออเห็นไหม
โหละนี่หว่า
ฮะ
โหระพาค่ะ
หัวฮะ
ไม่ใช่นะมันกะเพราบ้า
ใช่
ไหนหัวโหระพานี่เหรอ
โหระพา เนี่ยโดเด็ดดมดูดิ
ไหนอัน
โหระพา
ไม่ใช่
อ้าวตกวันอันไหนกันแน่เนี่ย
อันนี้กะเพราค่ะคุณนาย
กะเพราอ่ะ เหรอ
อันนี้โห
ใช่ค่ะอ่าต้องมาเรียนรู้เศรษฐกิจนะคะ
นี่โห นี่โหอยู่นี่
นั่นสะระแหน่
อ่าเออใช่โหมันใบกลมๆเนาะ
เออ โหอยู่
เออ
กะเพราใบแหลม
อันนั้นสะระแหน่ลูก
เออ
เออ
ๆอ่ะสะระแหน่เอาผิดหมด
เออต้องสาระแหน่
ไม่ใช่
อ่ะ
กะเพราอ่ะคุณผู้ชม
สารแหน่
สะระแหน่สะระแหน่
อันนี้อะไร กะเพราค่ะชัดๆค่ะ
เอออันนั้นใช่
นั่นกะเพราถูกแล้ว
กะเพรา
กะเพรา
เนี่ยกะเพราค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อ่ะกะเพราเนาะแล้วอันนี้อะไรกลมๆ
เออ
เนี่ยอ้วนๆ
นี่
อ๋ออันนี้ล่ะคะ peppermint ค่ะ
เปปเปอร์เมนต์
เออใช่ใช่เลย
ค่ะถูกค่ะ peppermint จ้ะกลิ่นมีกลิ่นไหมครบ
เสื้อแน่เหรอ
เอาจริงๆแล้วก็คือถ้าเด็ดมาดมแล้วมันเหมือนอาหารจานไหนก็คืออันนั้นแหละ
มะเขือก็มีนะคะ
เออ ถูก
โอเคมีครบนะคะฝรั่งก็มีค่ะเออ
ตอนนี้
เหลือแต่แขกนี่แหละค่ะที่ไม่มีเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> เนี่ยแขกนะคะมา
ตอนนี้นั่ง
ห่ออยู่นี่
เต็มเลยนะคะอันนี้คืออะไรวะ
เฮ้ย มาอ่านเลย
มายาลาบ
ไม่ใช่
บ้า
อันนี้คืออะไรอะไรขี้เหล็กใบขี้เหล็กนะคะใบขี้เหล็ก
บ้าบ้าบ้า พี่เหล็กเหรอ ใช่เหรอ
ใบขี้เหล็กก็กินได้ใช่
อ๋อ
ใบขี้เหล็กกินได้ค่ะอร่อยมากเลยนะคะแล้วไปทำแกงขี้เหล็กค่ะอันนี้ค่ะนะคะนะคะก็ยังมีอีกเยอะนะคะ
พ่อจะเจอเปล่าพ่อ ใจพ่อมันร้อนด้วย
อืม เป็นไงคะ
แต่ปลาก็เยอะจริงๆนะ
บรรยากาศเนี่ยภูเขาภูเขา
มันกิน
แต่ตอนเย็นจะชิลกว่านี้มากเลยนะคะนี่มันแดดมาก
มันกินอาหารมื้อเด็ด
แต่ก็ยังมีลมโอเคมากเลยค่ะ
ไปเลย
อ้าว ผู้อพยพครับ สวัสดีครับ
จ๋า
นี่อ้อยอ้อยตัดได้เลยนะเนี่ยหนึ่งก้าน
จริงอ๊อฟก็ใส่ชุดตัดอ้อยมาได้นะเนี่ยดูดิดู
ฮะยังยังมันต้องต้องลายแขนด้วย
อ๋อ
ตัดอ้อยได้เลยเนี่ยมีสองต้นนะ
ต้องเป็นคอเต่าด้วย เออ เอาเสื้อ เอาเสื้อ เอาคอเสื้อยืดอ่ะ
บ้าเขาเรียกชุดผู้ดีอังกฤษ
โอ้
เออ
เรียนซะเสียเลย
ย
ชุดผู้ดี
ทำอะไรอ่ะเธอ
อ่ะพวกเราอยากจะเล่นหมากฮอสกันไหมเดี๋ยวนอนให้เล่น
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนอนให้เล่นมาสิมา
มิวทำอะไร
เออ
หัวท้ายมาคนละ
เออเออ
มิวทำอะไร
คนละข้าง
บังแดดให้พ่อ
โอ้ยเขาเป็นคนดีดูดิโอ้โห
นี่ไง จะได้
แล้วมิวไปหยิบฝาอะไรเนี่ย
เออ
ไม่รู้ฝาอะไรแม่ง
สรุปฝาถังขยะ
ฝาแทงน้ำเลยวะ
เออฝาอะไรวะ
ดีอ่ะ เหมือนเหมือนกล้องถ่ายอะไร
เออ ตอนนี้ผมกำลัง
<laughs> เออ
เอ่อเรียกว่า
reflect reflect
มึงให้ reflect เหรอ
reflect
เอ่อ
อืม
จุดโฟกัสจุดนี้จะต้องได้รับแสงที่เอ่อเหมาะสมนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็
แอร์กิวไหม
เหมือนปลาเริ่มมาแล้วนะคะ
ช่วงนี้ปลาเริ่มมานะฮะ กินอาหารทุกอย่างยกเว้นที่เบ็ดนะฮะ
<laughs>
พี่บ้า
ก็ก็
มีนะคะ มีปลาอยู่ค่ะ
ไม่มีนะครับ
มีค่ะมี
มีนะครับมีไหม
มีค่ะ มีอยู่ค่ะ
จะบอกว่าบ่อบ่อเปรี้ยวมีปลานะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมามา
เออ
ไม่แต่ตัวใหญ่นางยังไม่มาหรอก เพราะว่านางนอนอยู่
อืม
นางขี้เกียจอยู่ ตอนนี้ก็จะมี
โคลนมันเย็นกว่า
ปลาเล็กปลาน้อย
ปลาซิว
ปลาซิว ปลาสร้อย ปลากำไล ปลาแหวนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
<laughs>
ให้เขียนบนให้มัน
ไง นี่คือนาของเราทั้งหมดนะคะ มีข้าวพร้อมแล้วเรียบร้อย เพิ่งเกี่ยวไปนะคะ เมื่อฤดูที่แล้ว อืม
นี่ครับ เราเริ่มประยุกต์ไปเรื่อยๆ
เออ มิวฉลาดว่ะ
เออ <laughs> ก็คิดนะเฮ้ยทำไมเราร้อน
ต้องบังตัวเองด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
บังตัวเองก่อนแล้วมันก็ยืนบังพ่ออีกทีหนึ่ง
ก่อนที่จะ สวมหน้ากากให้เด็กต้องสวมหน้ากากให้ตัวท่านก่อน
เออ
โอ้ มีน้าบอกว่า น้าหมอทำบาปไม่ขึ้นหรอกจ้า หมายถึงพ่อ
เออ
โอ้ตกได้บ่อยมากเลยค่ะคนนี้
อ้าว โอ้โหเดี๋ยว
ไปเลย
โอ้โหอะไรเนี่ย
คนนี้ได้บ่อยเลยแหละค่ะ
อุ้ยปลาเริ่มขึ้นแล้วเนอะ
มาแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ อุ้ยลมเย็นนะเจ้า บรรยากาศดีนะเจ้า ท้องไร่ท้องนาบ้านเฮา
เอ้ยพ่อหนูไม่ได้เลยอ๊อฟอ๊อฟเอามือมาแตะเบ็ดดิ
โอ้โหแม่งกัดแขนเลยอ๊อฟ
เฮ้ย
บ้า
ปลาโดดเลยอะ
บ้า
ปลาที่โดดเลยครับ
ถนัดแต่จับยุงอ่ะ
อุ้ย
จับปลา
โอ้โห ฝั่งนู้นเริงร่ามากเลยครับ
นี่ค่ะ อันนี้เถียงนาที่บ้านยายนะคะ ที่นาของเปรี้ยวเองนะคะ เราก็จะมีข้าวนะคะ ตรงฝั่งนู้นก็จะเป็นฝักข้าวที่เพิ่งเกี่ยวไปแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าข้าวบ้านบ้านเปรี้ยวนี่อร่อยมากๆเลย นุ่มหอม นวล ใครที่มาเมืองเลยนะคะ แวะมากินข้าวบ้านเปรี้ยวได้นะคะ อืม ตรงนี้ชอบบรรยากาศตรงนั้นมากเลยนะคะ มีภูเขาสวยมาก แล้วช่วงนี้เมืองเลยอากาศดีมากเลยนะคะ เพราะว่าอุณหภูมิลดมา หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อืม ก่อนที่จะไปส่งเพื่อนที่ airport นะคะ ก็เลยพาเพื่อนมาที่นี่ก่อน ที่นา เพื่อนเราประทับใจมาก เดี๋ยวครั้งหน้าจะเอาเอาเพื่อนมาหลายๆคนเลย เยอะๆเลย เฮ้
Unboxing and testing
เฮ้ยยังยัง
the fish claw.
ออนไลน์บ้างเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เอาซาวดิ
เฮ้ย
ฮึบฮึบ
มันเป็น
มันปลาจะต่อแล้วถ้าจะปลาปลาน้อย
แล้วขาพ่อไปเลอะอะไรมา
หมึกอะหมึกปากกา เอ้า
เอาอาจจะใส่ปากกาไว้ในกระเป๋ากางเกง
พ่อกระเป๋า
เหงียนลง
เห็นเลย
เฮ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
ทางนี้ปลาแล้ว
ว้า
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะปลาเล็กปลา
ว ว้าวว้าวว้าวปลา
มาไง
น้อยจริงๆ
ตะเพียน
ปลาทับ
เออรู้จักปลาตะเพียน
ทักหมึกหน่อยเดียว
ปลาตะเพียนนะคะอ้าวแล้วโยนมาทำไมอ่ะ
โอ้มายังไงอ่ะอ้าว
ก็มันมันจะ
ใส่ถังใส่ถังโน่นถัง
ไหนอ่ะถังอ่ะถังอยู่ไหนอ่ะอ๋อโอเคโอเค
มันมันมันจะไหลลง มิวมิวไปจับดิ
อ้าว
มิวกลัวปลาปะ
อืม
ทำไมเป็นกูอ่ะ
เออกลัวปลา
กลัวปลาเหรอ
แหม
เกลียดปลาอะไรก็กลัว
อืม
กลัว
คือกลัวอะไรลื่นๆอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวเขาใส่น้ำก่อน
กลัวมัน
อุ้ย
น้ำอยู่ไหนอ่ะ
เคย
นี่แหละน้ำนี่แหละ
เคยเหยียบปลาแล้วเท้าแหกอ่ะก็เลยกลัว
อ๋อ
เล่นกอซิลล่าไงเหยียบปลาแรด
ปลาแล้ว
ปลาแรดตัวเท่าเท่านี้
อืม
เหยียบมันปรากฏมันยักเข้าตั้งแต่ตั้งแต่นี่ยันต้น
เฮ้ย
โอ้ย
เท้าผ่าครึ่ง
โอ้ย
โอ้โหสามารถ
อยู่ได้ไหมน่ะ
เรียบร้อยอยู่ได้ค่ะนางอยู่ได้
น้ำตื้นแค่นั้นน่ะ ตักน้ำไปหน่อยสิสงสารมัน
อืม
อืม
ทรมาน
ได้แล้วนะคะหนึ่งตัว โอเค
สงสารมาทอดกูกูจะลงไหมเนี่ย
มิว
พอได้ตัวหนึ่งปุ๊บรู้สึกง่ายทันที
ไม่
มิว
พ่อไม่สสรุปกูตักอะปลาไม่ออกไป
<laughs> พาเด็กๆเพื่อนๆนะคะมาเล่น
ปลาปลาปลา กูกูตักปุ๊บพ่อไม่
สรุปมิว
แล้วพ่อหันมามองค้อนเลย กูกูตักน้ำทำไมปลาไปวะ พ่อครับมีแต่น้ำ
พ่อคำเหลือแต่น้ำ
เอ้ยได้อีกแล้ว
แกะไม่เป็นครับ
ได้อีกแล้วหนึ่งตัว
ให้พ่อให้พ่อแกะ
วันนี้มีสมุนนะคะมาช่วยพ่อตกปลานะคะ เออชีวิตเรารอดแล้วนะคะเรา มีอะไรกินละ มื้อเย็น
พี่บอยดูไว้นะ
เออ <laughs> ดูไว้นะว่าตกยังไง
จะเอาพิษณุมาทิ้งไว้ที่นี่
<laughs> ดูซิว่าจะอยู่รอดไหม
ดึงปึ๊ดได้เลยเหรอครับพ่อ
ซะงั้นนะ ต้องให้มันจมก่อน
อืม
ต้องกดถังลงไป
ไปแล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ อ้าวพี่จ้าจ้าเพิ่งมาเขาไปแล้ว อืม ไปก่อนนะคิดถึงนะจ้าบ๊ายบาย